ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่ 31 สิงหาคม 2568 เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะเป็นช่วงบ่ายที่ แอดได้นั่งพิจารณาตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทย FC หลายท่านหลายคนก็เรียกร้องเอาชุด 3 ตัว เที่ยวที่แล้วเขา865 ตรงๆ 865 ตรงๆกับท่านผู้ชมคะเที่ยวที่แล้ว นี่865 ตรงๆนะคะ เที่ยวนี้ ตัวเลขแนวทาง แอดก็จะเฮ็ดให้3ตัวคือเก่า จะทำให้3ตัวเหมือนเดิมนะคะ โค้งสุดท้าย ชุด3ตัว ตรง-โต๊ด คำว่า3ตัวแอดมากมาก ก็เลยมาเฮ็ดเลขชอบทำเลข3ตัวค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นอะไรที่ชอบ <coughs> เวลามันถูกมันคุ้ม พ่อแม่พี่น้องเขาถูกคุ้มแอดก็เลยมาเฮ็ดให้ มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นบอกว่า5กับ6มันดับ5กับ6มันดับเอาท่านผู้ชมเลือกเอาเด้อ แอดจะเทียบให้เต็มเลยแต่ว่าให้เลือกเอานะคะให้เลือกเอา ชุดแรกคือ53 53ก็จะมี453 853 953ต่อมา56 56ก็จะมี456 656 756ต่อมา26 26ก็จะมี526 626 726 63 ต่อไป 63 63 ก็จะมี 063 363 663 763 863 76 76 76 ก็จะมี ชุด 3 ตัวนะคะ 76 76 มี 276 476 แค่นี้ ต่อไป 73 73 73 ก็จะมี 073 073 673 873 อีกตัวหนึ่ง 66 66 ถ้ามาเบิ้ลนะคะท่านผู้ชมขาก็จะเป็น 66 ถ้ามา 66 ชุด 3 ตัว ถ้ามา 66 ก็จะมี 466 566 866 มีแค่นี้ <coughs> ตัวเลขแนวทางนะคะท่านผู้ชมขาถ้าว่า 6 กับ 5 ดับ มันจะเหลือชุดเดียว มันจะเหลือ 73 แค่นี้ แต่ตามสูตรนะคะ อันนี้มาเป็นที่หนึ่ง ตามสูตรที่ใจแอดเน้นให้ อันนี้คือให้สามดาวเลย ที่หนึ่ง อันนี้มาเป็นที่สอง ถ้าบ่มาตัวนี้คือมาตัวนี้นะคะ ส่วนตัวอื่นเป็นชุดรองลงมา บ่แม่นว่ามาบ่ได้ มาได้เหมือนกันนะคะ มาได้เหมือนกันแต่เป็นชุดรอง แต่ถ้าบ่มา เน้น 53 เน้น 26 ซุมรองนี่ก็บ่มา ตัวนี้จะมาทันที ตัวนี้จะมาทันทีนะคะ เอาอันนี้ให้ห้าดาวไปเลย เพราะว่ามันเป็นเลขเด่นของสูตรเจ๊นาง <coughs> แต่ถ้าว่า 5 กับ 6 ดับ ตัดไปเลย 53 56 26 63 76 66 คือตัดไปเลย ถ้าว่าดับ ถ้าว่าตัวเลขแนวทางของ FC ถ้าว่าดับแน่ๆ ถ้าดับจริงนะคะ ก็จะเหลือชุดนี้ชุดเดียว ก็จะเหลือชุดนี้ ก็จะเหลือเฉพาะนี่ค่ะ จะเหลือเฉพาะ 73 ถ้าย่านมา 37 ถ้าย่านเลขมา 37 ถ้าเป็น 37 ถ้าเป็นตัวกลับ มันก็จะมี 037 237 537 737 มีแค่นี้ ฝนตกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ฝนตกอีกแล้ว นี่นะคะ อันนี้คือทางเลือก ถ้าไม่มาเด่นสุดๆของเจ๊นางคือ 53 453 853 553 เด่นที่สุด ถ้าบ่มา 53 ถ้าเลขบ่มา 53 นะคะท่านผู้ชมค่ะ จะมาที่ 26 ทันที แต่ถ้าว่าท่านผู้ชมดับอยู่ เพราะว่าแอดบ่เคยเฮ็ดเลขดับ ถ้าดับอยู่ ถ้าดับ 5 กับ 6 อยู่ จะมา 7337 ทันที จะมา 7337 ทันทีนะคะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลย เด่นที่สุดในสูตรแรกคือ53 <coughs> เลข3ตัวมี3ชุด รองลงมาคือ26 66แต่ถ้ามาเบิ้ลคือ66เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เลขสัญจรถ้ามาเบิ้ลจะเป็น66แต่ถ้าคิดว่า6ดับ3ดับเอ้ย6ดับ5ดับ7337จะมาทันที7337จะมาทันที แต่ว่าท่านผู้ชมคะ อาจารย์ที่เพิ่น คักๆ ที่คุยกันอยู่ตอนนี้ เลขเพิ่นก็ติด66กับ26เด้ อันนี้เป็นทางเลือกให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใด อันนี้คือชุดเต็มของเจ๊นางเลยนะคะชุดเต็มเลย ชุดเต็มเลย เอาท่านผู้ชมมักชอบกระจัดขัดกับพานบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ้านแอดฝนตกตลอดทั้งมือเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ